รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ ก่อนอื่นไปรู้จักกับสมาชิกของเราเลยค่ะ 1.
ดิฉันนางสาวดิติชยาเศรษฐราวิทย์ค่ะ
ดิฉันนางสาวอมรรัตน์แก้วประภาค่ะ
ดิฉันนางสาวสุทธิพรเศรษฐรัตน์ค่ะ
ปฏิพัฒน์ตีชัยรำครับ สุภาพรบัวหอมค่ะ
ต่อไปนี้จะเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่อง ขวดน้ำมหัศจรรย์และลาวาแลม ทุกคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า มันทำกันยังไง ไปดูกันเลย
เรื่องแรกที่เราจะทำการทดลองนะคะ คือลาวาแลม อุปกรณ์ของเราที่ใช้ในการทดลองมีดังนี้ 1. แก้ว 2. สีผสมอาหาร
สีผสมอาหารค่ะ
3. น้ำมัน 4. น้ำเปล่า 5. ยาเม็ดฟู ขั้นตอนการทดลองนะคะ 1. เทน้ำใส่ลงไปในแก้วประมาณ 1 นิ้ว
อยากจะลืม
2. เทน้ำมันใส่ลงไปในแก้วประมาณเกือบเต็มแก้ว
เรื่องราวที่ยังวนเวียนทำให้คิด ถึงวันนั้นยังไม่จางไป
3. ใส่สีผสมอาหารลงไปในแก้ว
แก้วมาใส่เลย
เราเจอกันก็ต้องเถียงกัน คิดไม่เหมือนกันสักที
4. รอให้สีผสมอาหารตกลงไปอยู่ก้นแก้ว
มองยังไงก็ไม่ใช่เธอ หรือแค่เผลอเลยผูกพัน
5. ใส่ยาเม็ดฟูลงไป 6. สังเกตการทดลองนะคะ สาเหตุที่ทำให้สีเคลื่อนที่ เพราะยาเม็ดฟู่ที่เกิดจากการละลายน้ำแล้วทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราเห็นเป็นฟองอากาศที่ทำให้น้ำผสมกับสีผสมอาหาร จากด้านล่างก้นขวดลอยตัดเป็นหยดสีขึ้นไปด้านบน เมื่อลอยไปจนถึงผิวด้านบนสุดฟองอากาศก็จะแตกออกเป็นหยดน้ำ สีก็จะตกลงด้านล่าง ด้วยความหนาแน่นมีมากกว่าน้ำมันเราจึงเห็นว่าของเหลวสีสวยในขวดมีการเคลื่อนที่ไปมาจนหมดปฏิกิริยาของยาเม็ดฟู่นั่นเองค่ะ
ต่อไปนี้จะเป็นการทดลองบทที่2ไปดูกันเลย การทดลองที่2ขวดน้ำมหัศจรรย์ อุปกรณ์มีดังนี้ 1. ลูกโป่ง
2. น้ำส้มสายชู
3. ขวดเปล่า และ 4. ผงฟู
ขั้นตอนในการทดลองมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะนำผงฟูใส่ลงไปในลูกโป่งค่ะ ครอบลูกโป่งลงบนฝาขวดค่ะ แล้วสังเกตการทดลองค่ะ สาเหตุที่ทำให้ลูกโป่งลอยตัว เพราะเบกกิ้งโซดาทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งก๊าซมีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศ จึงทำให้ก๊าซลอยตัวสูงขึ้น เมื่อมีอากาศมากๆทำให้ลูกโป่งฟองตัวออกมาเบกกิ้งโซดามีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือที่พวกเราเรียกว่าผงฟูค่ะ